ชาวไซย่าหัวทองเฉย ดูหนังอะไรดูดันดันฮะ ชอบเรียกพี่กับน้องน้องมากๆพูดถึงอะไรทำ เอ็ม วี ได้เพลินดีอยากให้แมสมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ชอบฮะมีคนมาดูสำหรับผมก็ ดีใจแล้วแหละจริงๆนะ ช่วงนี้คชาบราเออร์ไม่รับอัพคลิปเหรอไม่รู้เลยครับผมไม่ได้ตามเลย
Exercise ring closed.
ขอบคุณมากครับไปขาย inter fan มาเหรอ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆครับ อยากให้คนรู้จักพี่เยอะๆพี่สมควรได้รักความรักเยอะๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีคอทองแดง เพิ่งมา หวัดดี วันนี้กินข้าวกับอะไรขอลอก กลางวันกินเอ่อกะเพราหมูสับไข่ดาวครับ เดินได้กี่โลแล้ว สองนิดๆ ลมพัด feel หนังจีนมาก เดี๋ยวหนูต้องไปลองแล้วแต่น้องตั้งใจเก็บเงินมาหาพี่ให้ได้อย่างน้อยปีละครั้งตอนวันเกิดนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ เก็บตังค์เก็บตังค์เยอะๆลมพัด feel หนังจีนมากเอาจริงๆที่ไว้ผมยาวก็เพราะ ส่วนหนึ่งก็เพราะดูหนังจีนด้วยแหละเอาจริงๆนะ ในหนังจีนไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นใครผมสั้นเลย เดี๋ยวหนูต้องไปออสแล้วตั้งใจเรียน อ่า ไป ใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับจริงๆนะ กับที่ที่เราไม่เคยไปไปหาประสบการณ์ไปใช้ชีวิตให้เต็มที่จะได้ไม่เสียดายทีหลัง ฝนสวัสดี ทำไมซานซ่าไม่เลี้ยงลูกจะคอกแรกด้วยมั้งผมไม่แน่ใจ